มาพี่น้องเมื่อนี่ ดูปิตามาครับ เมื่อนี้ลมงัวครับพี่น้อง คุยคุยคุยครับ ลมคุยครับ แซ่บๆน้ำกันครับ เมื่อนี้ดูบิ ดูปิตาบัดดีมาฝากมาหา มาครับมา อยู่ฟาร์มไก่ อยู่ฟาร์มไก่ ครับ เอานี่ครับ เจอกันแล้วครับ
สวัสดีครับ
กินเที่ยวแบบสบายสองครับผม
สวัสดีครับ
เอา
ไม่ได้เจอกันโดน
ไม่ได้เจอกระโดดเอาเด้อ
ครับสวัสดีครับไอ้ผมอายนะครับอายผาแดง
ไอ้ผ้าแดง
อ่าที่เป็นข้าวเหรอครับ อายผาแดงที่เป็นข้าว
จวด
จวดครับ
ฮะ เดี๋ยว กับหนูหน่อยแต่เราครับ ครับ ผมเบิ่งคลิปบ้าวเดชอะผมมัก พาบ้าวไทยไปหาพาบ้าวไทยไปหาสาวเล่า เอายกไงยกไงนี่ ปึ๊บ ตรงนี้
ครับสวัสดีครับผมเมื่อนี้มีเนื้อมาสุจุสุซอยจุครับ <laughs> ลาบเหนียวตุยตุยให้เก่าละ
ลาบเหนียวคือเราเลยพี่น้องคุณนะครับหนูหน่อยเจอเล่า ใส่ผมทำ ใส่เอาตอนหนูดู
หนูมันอยู่ตรงไหนครับ
นี่เลยนี่เลย โอ้ยขึ้นแล้วแต่ว่าหนูอยู่อย่างเดิมเนี่ย เดี๋ยว ลูกชายพอเคยเห็นหนู
นี่เดี๋ยวอันช่วยไปนี่ตรงนี้ที่พอเห็นไป มันจะพอถือกัน
นี่ครับหนูหน่อย กินอันท้ายแม่นะกล้องไหม รูบิ หาตัวโยงก่อน นั่นเหรอนะเต็มเต็มแล้ว
หมอแจ่วเล่าไปแล้ว
หึเอาไปแล้วป่ะ
เอาไปแล้วแจ่วเล่าไปแล้ว
ตัวโยง
เดี๋ยว
เอาแล้วป่ะ เอามึงจะยุ่งไหมมึงจะยุ่ง
ไปแล้วครับ
เอาไปแล้ว
เอามาเอาหนึ่ง
เย้บัดดีเอฟซีนะ
สวัสดีค่ะ
แค่ยังมือไหน
เนื้อเนื้อจ้า คุยคุย เดี๋ยวคุยคุย
ไม่เฮ็ดยังไงคือจะงูมูเศร้าเลียดแต่บัน
ปั่นเลือดเลือดครับปั่นเลือดให้เพิ่น
เอาไว้เลยละเอาไว้ละเอาไปกินเราเจ้าไปกินเรา แต่ยงบัดดีเอฟซี
ครับมื้อนี้ขาควายครับพี่น้อง
โอ้ย
เนื้อควายเนื้องัวงามๆเนื้อควายงามเลยมื้อนี้
อืมบุก
โดนๆกินเทื่อนึงครับ
สวัสดีจ้า
ลูกไผ่ครับลูกไผ่
เนื้อยังบุกเนื้อยัง
เนื้อควายนะจ้า <laughs> มันเป็นเนื้องัว
บ้าคือได้หลายแต่พี่น้อง
สามร้อยสามสิบสามบาท
อืม มือนี่สร้างอุดดีคุณนะครับ เนื้ออีกแล้วพี่น้อง แต่ผมมีบอกครับ
หมอแบงอยู่ไปกินน้องเจ้าของไปกินพูดเจ้าของ
เลือดเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะพาเอาไว้ไว้ก่อนเรียกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาให้เขาเจ้าไปสิ
เอออันนี้ห่อไว้เนาะ
เอาไปเอาไปนี่ เดี๋ยวพาเฮ็ด เดี๋ยวเรียกไปก่อนเดี๋ยวสิซับ มันสิเสียของอันนี้ฮัดฮัดให้ฮัดให้เป็นพูดไปเลย อืม อันสิซับ
เออโอ้ย
ให้ให้ไพศาลซับอัน บ่มีเพียบ่บุกบ่มีดีบ่
นี่นี่จะดีดีจ้านี่จ้า
เพี้ยบ่หลายนั่นเด้เพี้ยกว่าตะป้อมนะกล้วยเป็น
อันนี้ดี เพียอยู่ใส่พอ
บ่ได้กินอันนั้น
นี่เพีย
นี่เพียซ้ำนั่น
นี่ดิเพีย
อันนั้นไว้กันพักใส่อันนั้น
โอ้ยหัวหน่อยพี่น้อง
คุย
หืม
มันงัว
เอานี่ไปไปไปเอาเอาตอนนี้
เอาไว้เอาไว้
เอาไปไว้เอาไว้อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งตอนไหนไว้ให้ไพศาล มาพี่น้องมา
แม้แล้วเขาเขาเป็นคนเดินเขา เขา แม่ เขาในหน้าบริษัทเขาบอกบริษัทเขา
กินกี่หยัง
แต่ว่าเขาขายโปรเจกต์ให้เขา
อย่างค่อยบ่ได้เสียภาษีคือว่าเนาะ
เขา ครับ อยู่นี่กับอยู่ตรงไอ้ อ่า สวัสดีครับ อ้ายเด้อครับอ้ายที่เป็นข่าวครับเอมิล่าครับ อ้ายผาแดงครับอ้ายผาแดง
คือคือตัวละเนาะ
อ้าย ก็
สรุปรอเลยครับบักเซียนจะว่าเนาะอันลูกน้องเพื่อน คนกินมาจากไหนวะท่าน
ไม่ได้เจอกันโดนครับผมอันนี้อ้ายก็เป็นข่าวมากอะก็ตอบไปตามนั่นแหละครับตอบไปตามตามคลิปที่เห็นข่าวแหละครับผมก็เป็นไปตามข่าวครับบ่ต้องบ่ต้อง คุยอย่างไรเอาตามนั่นครับ
เอาจวดไปเนี่ย
เว้นตีผู้สาวมากหลายเด้ขนาดเข้าไปได้
มาเอา
นั่งเมาอยู่ผู้สาว
ขาเสื้อขาเสื้อ
อีกผู้หนึงนั่งจ้องอยู่เนาะ
ขาเสื้อขาเสื้อขาเสื้อ
โอ้
จะมารอ
ไอ้ผาแดงนี่เขาท้าเว้ย
ไอ้พระแดงเขาทา
เอา
คมเข้มมันบ่
เอาได้เครื่องเขาก็พอ มาครับ
ใส่เสื้อขาวกันในช่วงมันโอ้บ่แม่นออกจากขาวใหม่ๆติ
อืมแม่น มาครับ เบิ่งผมรอให้ในเด้อครับ
อืม
คนไทย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อ่าพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออยากช่วยหนูหน่อยแป๊บหนึ่งพี่น้อง
โอ้
สวัสดีซี่นะครับไฮเน
คร
ตั
บมื้อนี้เจอกันอีกแล้วมื้อนี้ใส่อ่อนพี่น้อง พาลิ้ว กับลูกหนูโอ้ยหนูหน่อยแต่ห้าว
หนูหน่อยใจเรา
เอาไว้แต่ละ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ห่วย
หอยนิด
ท่านได้จักเป็กไป
ห้อยนี่บ่เป็นเก้าดอกเอาแต่กำไร
ห่วยใส่จักเป็กก่อน
นั่งก่อน
ใส่บักสัมภายสมิงโอ้ยมัน
เอานี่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  ไปอยู่สวัสดี เอฟ ซีนะ
ครับเอฟ ซี ครับวันนี้กินกันแบบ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 อืดๆอยากๆกันละ
บ่อื่นบ่อยากดอก
วาย แม่น
อืดๆอยากๆก่อนลำลำเนี่ย
พี่ๆน้องๆนะครับพวนครับ คนรอ
สวัสดีครับ
เจ้าของบริษัทมาเองครับ
เสียไพศาลมาเอง
มาหอดบ้านเฮา เสียไฟสารมาเอง โอ้เห็นรถก็แปลกประหลาดแล้วเว้ย
ยกเลย ยกให้เอฟ
นกแน่
ซี บางเนี่ยตามเก่ามาแล้วนะเห็นไหมนะ
อืม
ครับพี่น้อง
เอาซ่อนใส่สร้อยใส่ลงใน
เดี๋ยวบักเอาบักไพ่สมิงก่อน
ปั๊บบุ้ย เดี๋ยวครับเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ห้อยนี่จัน้
โอ
ครับ
เฮ้ย เอฟ ซี ยัง เอฟ ซี
เอายัง
รถซ้ำเดียวบ่
ตับพี่น้อง
นี่นี่นี่เอาเพี้ยว
โอ้เที่ยวเที่ยวยัง เที่ยว
บัดดี เอฟ ซี ก่อนนะครับบัดดี เอฟ ซีก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเจอกันคลิปนี้ยาวๆเลยครับพี่น้องเมื่อนี่คาร่มเป็นตัวเลยครับ
สดนะครับสด
ขายยังก็ใส่แก้วใหญ่เนาะขายยัง
นี่นี่คนนี้สด
สวดเอา
สดสด
เออ
สด
ขายบอกขาย ขายขายครับขาย
หาสาวมาเหรอ
มือขวาไพศาล
สามโลลอย
ครับมือขวาไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ครับนะครับ
เอาไฟตัวนั้นบ่หุ่งดิแม่
ฮะ
ไฟตัวนั้น
เอายกสักก้อนดิยกสักก้อน
บ่ไต
ไฟไฟใส่
บ่ไฟ
เอาตังแม่นี่มันหยังตังแม่
คือบ่เสียบหลอดนั่น
โอ้ยพี่น้อง
ตังแม่ อัน อันนี้มันยังนี่คือแข็งเนาะ
ตับหวานหวานมือเลย
หลอดนั้นบ่ติดติน่ะ
หาหมองเสียบเกียงเสียงเรา
ทงกินเที่ยวมาเด้อทงกินเที่ยวเอ้ยเพิ่งกินเที่ยวโอ้ยกินทอดเด้อลงมาเด้อพี่น้องมันเนี่ยก็ได้
ท่องไปท่องมา
เอ๊ะหันเนื้อมาเอ๊ะ หันเนื้อมา
ไปหั่นเอาแม่
ให้สารกินนี่
ซับ
สิรู้ติว่าเนื้ออะไรแซ่บ
ไล่ไล่
ซับใส่เลือดไหมเท่า
อันนี้หยังเปิดเพลงเลย
เอาทำไปเท่าซับไหม
นี่ใครกินดอก
ซับยัง
สามยังเอามาใส่นี่เฮ้ยว้าย
ตับ
แซ่ไว้เฮ้ย
ปาดตับอ่อนอาจารย์กำลังเสียกมา ต้องลอกต้องลาบเหนียวจานโบจานโบ
จานไหน โอ้
เดี๋ยว
เจ้าของจะรับปุ๊ก
ว่ามันอาจารย์อยู่
ไปเด้อไปสาร กินไปเด้อ
เมื่อน้ำเมื่อน้ำ
มือหน้าโมบ่ได้
ใส่เลยเฮา
ขาดคนคนนี่บ่ได้เลยขาดคนคนนี่เท่ากับทีมงานพวกผมนี่หยุดสงักเลย
แม่นแม่นแม่น
นี่นี่มีผู้เดียวหัวใจเด้หัวใจเด้ขาดบ่ได้มือนี่
อืม
แต่เสียที่ว่า
เอาช้อนมาอีก
มาพี่น้องมา
ส่วนไหม
คน
ตามนี้
หาส้น
บ่ใจไล่
เออ
บ่มันบ่เราเฮ็ดดี
เออเราขายไปทำได้ไหมหรอ
เรา
เราเขาได้บุก
เราบ่หักหลังเฮา
เราเขาสร้างให้
โอ้ยหักแหน่คนกำไก่คือเก่าล่ะแต่เขาวางแผนรถ
แต่เพื่อนเล็กหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเมียคนมีเมียก็เขามีสักวันต้องมีสักวันนะบางทีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแม่นอยู่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
มันพักรถไปล่มนี่มา
สิลาบเนาะ
บักไหนอีก
ผมยวน
บักดีเด้ คือบักเกาหลี
พ่อเท่าหน่อย
ท่องท่องยังก่อนท่องยังก่อน
พ่อเท่าด้วยได้ไหม
ท่องยังก่อน ท่องยังท่องผ้าชิมยังก่อน
เออได้ท้องกินเที่ยวเอา
ท่องอย่าเที่ยวมาเลย
ไว้
ท้องกินเที่ยวเนี่ยนะ
กินของไทยเที่ยวไทย
กินของไทยเที่ยวไทย
เฮ้ยกินนี่ยังก็
ของเขากินเที่ยวแบบสบายพูดกินของเขาเที่ยวไทยพูด
ไทยเที่ยวไทยสองพี่
เออ
บัวบัวยังกินว่ากินของเที่ยวไทย
ไล่สองไล่
เนี่ยจะช่องเงี้ยวุด
เอาอยู่กินนี่
หั่นใส่แม่ใส่ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวผมรอจากเด็กกันผมจะได้กลับขึ้นเขาไป
เอาเราแม่ผู้ได้ไปเอาแล้วบ่
ไปเอาแล้วครับเล็กหน่อยไปเนาะ
เราหลานไปเอาแล้ว
ก็บอกไง
นี่ลืมเอากับใครมันออกเลยมัน
กินแล้วบางที่สมองจะแตกมันปวดหัวตัวกินเหล้าขาวกับเหล้าแดงผสมกันใช่กระสือนะ ตอนนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเค
ตอนนี้จะไป ย่างก่อน
แคบแล้ว
เขาจะว่า
ดิ
แคบแล้วเอาหนาปกเลย
กระสือดิ
เขาจะว่าอุ้ยเสีย
บ้านนี้นัดไง
ใครได้มาไม่ได้กินก็กินด้วย
ไทยยังใส่หนามึงอีกเถอะ
ย่างอยู่บ่
เครียดแท้
ย่างเนี่ยอันนี้
บอจะมาบอกแล้ว
บ่อันนี้ย่างเนี่ย
มันบ่
ไอ้นันว่าอะไรดอกแม่นะที่บัดนี้
นั่นแล้ว
ย่าง
มันบ่ค่อยกินเลยนัด
บ่กินกับแซงผัวชอบเนาะ
แม่น
เครื่องกับเจ้าเจ้านี่
เอาสิ
นี่
เอาสิตา
ไปเทละย่า
ตาบอกให้ผมก่อนเลยก่อนก่อนมันที่ให้ผม
ยินบ่ยังอยู่
แบ่งเลยบ่
วิดีโอคอล
บ่เคยกินเทียมซิม
ครับผมใจอยู่นัก
โทรไป
พี่น้อง
โทรมาดู
เรื่องเนื้อง่วเลยครับ
บอกแล้วว่า
มันหอมกว่ามันจะ
หอมหอมแซ่บกว่าเนี่ย
ว่าจังไง
แซ่บกว่าแซ่บกว่าได้เดี๋ยวมั้ย
มันแซ่บกว่าจังวะเนี่ยอยู่สิบ่ค่อยกินดิบนะกินแต่ว่าเป็นเขา
ไม่เห็นงานอยู่นี่แม่มาโลด
โทรไปโทรไปโทรไปเปิดกล้องเลย
นี่หมูจีด้าพอยังเนี่ย
บ่ได้หรอกโทรเลย
มาด่าเมียมันเลย
โทรแต่เรายังไม่ได้หมูเลยเนี่ยจะขอเราไม่ได้หมูเนี่ย
โจอย่าบอกกับแม่บอกก็เอาไปนัดพ่อ
บ่รับ
ปวดครั้งมันจะไม่เท่าได้ห้าห้าไปเรื่องมั้ย
บีบีว่าบีว่าหารหารเครื่องบ่ให้พยงหารอะไรพยงหอม
แป๊บนึงตาจะพูดด้วยอ่ะ
มึงก็บ่มาเนี่ย พี่เขากินก้อยเนื้อกันตัว นู่น นู่น
มันมันก้อยแล้ว
เอา
พอยยงไปขามาพอยยงไปขามา
เออ ผู้ดีบอกยง
พี่กับพี่ได้คลิป
อย่าปิดคลิปก่อนพี่นางเลยไปถ่ายคลิปว่าซั่น
เออ เอาแป๊บนึงครับพี่น้อง ใบบักตูมพี่น้องใบบักตูม เอา
นี่ว่าสิพาไปอยู่กับเบิดนั่นเจ๊
มาถ่ายย่างใส่ให้น้ำเลยเด้อ
ปุ่นย่างใส่ปุ่น มันมืดบ่ มืด สมมติเอาแบตเตอรี่แม่เจ้า
ครับเด้อพี่น้องนั่น
นี่ครับลาบเหนียว
สุดยอด
กลางคืนทำในทุลักทุเลไหมพี่น้องเอามาพี่มาพี่มาพี่ อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้า
อยู่น้ำตรงไงตรงหน้าเป็นจังซี่ละ
ลาบเหนียวมันต้องข้นได้ขึ้นได้ปลาตองนี่
เมียน
ใส่ใส่บีไป
โอ้เป็นกระแก
บ่ใช่ใส่หอมเดียว หอมดีเออดีมะ เบิดด้วยเท่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายจะดำ
อุ้ยหอมแต่อุด หอม
หอมบ่ เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวเฝ้าส่วนยังบ่ เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยว
เอาแต่เอามันแต่ตะคมแห้งแต่โอ้ยตกเปียหลด
บอกได้เลยว่า
ใส่บริษัท
เอา เอาหอมมาเอาหอมมาบุ๊กหอมมาพอบุ๊ก
หลับเหนียวหลับเหนียว
นี่แหละลาบเพื่อนต้องกินจังสิครับความตัวเลือดใส่พี่น้อง
เพื่อนบ้าง
มีกล่องขึ้นเจียวใช่ปะ
เนี่ยเจียวเนี่ยเจียว
โอ้ลาบปลาตอมกับแซ่บเลยนะบ่เฮ็ดเนี่ยปลาคาเลย
หอมใส่เถาหอมใส่
ถูกได้อยู่
พี่น้อง
เอา
มามา
เอา
ต้มสุกมาหรอ
เอาใส่
ตั้งตั้งไอ้ตะกอนไอ้ไอ้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นมือลาบ เพิ่นได้ได้ลูกชายคนนี้ย้อนไอ้นี่แหละ แล้วพอดีก็เลยว่าเหนียวจนเป็นตังแม่
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อตังแม่ครับ เนี่ยตังแม่เนี่ยซื้อตังแม่เนี่ยอ่าเพิ่น
มา
เพิ่นตั้งจากก้อยเหนียวนี่แหละ
ครับจนนี่เป็นหน้าตัง
แมนไม่ตังแม่เออ
เอา ซิม
เราเฮ็ดเราเฮ็ดแซ่บเลยมื้อนี้ปลาตอง
เดี๋ยว
แน่นอนเรา
มาพี่น้องซิมก่อน
ที่เบิ่งที่เบิ่ง
อันนี้ลาบ ลาบสูตร แม่อูอุไรแม่อุทัย
ไม่ใช่
เชียงไฮ้
เชียงราย
ครับ
พูดทั้งเหนือพูดทั้งเหนือล่ำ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 
ละลำเอาก็บ่ฟ้อน
กินของเหนือต้องพูดคำเหนือหมดเลย
เออ เอาลำแบบไหนบ่ฟ้อนเนาะเกมมือได้ไหม
ไปอยู่เหนือเนี่ยครับตะกี้
ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
แล้วไปทุกหมองละ
ถามอะไรอย่างเงี้ย จะถามเถอะ
ไปเฮ็ดหยังอยู่บึงกาฬ
เที่ยวเหนือ เมื่อปีก่อนเอาดูไปตาบัดดิ นี่ เนาะ
อ่ะครับ
เห็นปะ
เป็นไง
โอ้ โอ้
เราดีๆเราดีๆห้ามห้ามห้ามบ่ต้องปิดบังเลยเอา
ลำแต่แต่
รับแต่แต่
ลำแต่แต่ สุดยอด
เอาความจริงเอาความจริงเดี๋ยว
จริงครับลำแต่แต่ครับ
ครับ
มามา
ขาดประแคนเนาะ ปึ๊บ
มะเขือเด้มะเขือข้างหลังคุยดู
เป็นไง
เอามะเขือคุยกัน
ลำแต่แต่
เอาคลิปนี้ห้องฝากไว้ทำเนียเนาะ
ครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับยะตะลำ
สวัสดีค่ะ
บุก
สวัสดีจ้า
ตะไล
ย่างใส่ครับย่างใส่
ย่างใส่ไปนะครับตะมูน
ครับ
ครับไปแล้วครับครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวนะ ตะยง เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้า
โอ้ถือว่า ครับเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปไปเอาเปิดรถเพลง